สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับสีดอโจโจ้อีกครั้งนะครับสีดอโจโจ้จะมาทานอาหารหญ้าของคุณแม่วันนี้คงหมดวันนี้แหละครับผม เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ50ตะกร้านะครับวันสุดท้ายแล้วคงจะหมดวันนี้แหละครับผม
50 มัด แล้วก็ลงแล้วก็แบบ50 มัด
คงเหลือคงเหลือ
อ๋อ มันตะกร้า
ไอ้ที่ว่า50มัดเรากินไปหมดแล้วมันเหลือคงเหลือ คงเหลือ18มัด กินหมดวันนี้แหละ
นี่แหละ เอาล่ะ
ตัวใหญ่ไหมปลากี่ ได้ไหม
ได้
ปลาดุกบ่ปลาดุกยักษ์
ปลาดุกสีเหลืองเลย เหลือง มันด้วย มันแช่งไหมแต่เล็บเธอไหม ในตัวเดียวเมื่อกี้แหเดียว
มันขึ้นตอนเย็นๆแหละ
ฮะ
ปลามันออกตอนเย็น
สอก สอกซ้ำ เดียวเนี่ย วัวกามันในเดินดู เห็นว่ามันจะป้าก็สอกเท่ามาให้ฮัจจี้เด้อพี่กลาง
ไอ้ขี้นะมันไฟขี้นะ
เนี่ยจะป้าให้เนี่ยฮัจจี้จะอยู่ในหนอสอกคุยเปิด
ที่ไอ้ซ่อมมันขี้ซ่อมมันไฟขี้บ่
แม่บนโค้งเนี่ยล่ะ
โค้งนะ
โค้งมาสะเนี่ยล่ะ
โอ้ยลองซ่องเลยนะ
เขาเลาะนี่คือดิ
ต่อเธอเนี่ยนะ
ขับปุยปุยปุยจีตักโด โอ้ แม่ แม่พูดแล้ว
โจโจ้ลองกินอีกแล้วขอกินอีกแล้วโจโจ้มาถึงบ้านโจโจ้ที่ไรขอกินที่นั่นเลย
นี่ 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 นี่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 บุญจันทร์ให้นี่
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวได้กินใจเย็นๆ
โอ้ ดู
เดี๋ยวล้างก่อนลูกล้างตัวก่อนค่อยกินล้างตัวก่อน
โอ้ เอาคุณเจ้าหน้าอยู่ตัวโอ้ย โอ้
สีดอโจโจ้ แต่เดี๋ยวลูกใจเย็นโอ้ยดูไงเลยดูฝุ่นเต็มไปหมดเลย ใจเย็นใจเย็นได้กินได้กินได้กิน ล้างเสร็จก่อน ล้างตัวอาบน้ำให้สะอาด ค่อยทานลูก
เออได้เอา สวัสดีได้เนาะ เปิดตั้งกล้องมามือด้วยเนาะ
ชอบกล้องโจ้ชอบกล้อง
เปิดกล้องคุณจ้าได้ไหม
จ้าเนาะ ไอ้เลิกไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกพ่อหรอก
โจมิงแล้วกู โจมิงแล้วกู
โอเค
เอาตะเล็ก
ไอ้จีสัตว์ระบบยาย
เอา
จ่าซุ่มมันเนี่ยนะไปไอ้ละรวยรวยกับต้นเนี่ย
ฮะ มาตะเล็ก
ครับวันนี้ก็สีดาโจโจ้ก็มากินหญ้าคุณแม่เป็นวันที่สองนะครับวันนี้คงเป็นวันที่เป็นวันหมดแล้วครับหมดวันนี้นะครับผม
วันนี้หมดแล้วครับวันนี้หมดแล้ว
สีดอโจโจ้กินหมดวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วของคุณแม่นะครับผม
ตัวไทยมัน ยังให้ทายมันเนี่ย เออ50 มัดหมดวันนี้แหละครับผม กูโจมิงแล้วกู <laughs> ที่ทำมาไม่โกมิงซะแล้วก็น่าโจมิงแล้ว
เต็มที่เลย ไม่สายตี
ฮะ
ไม่สาย
บ่าเว้ยวะ
มาตรงนี้
ไหนครับเนี่ยฮะเซ็งไอเจียงน้ำมันจะออก ไอ้ เนี่ยตัวจะเป็นเนาะ
เสียหายหมด
ไปได้ดังทางขึ้น
วันนี้ก็มาค่ำหน่อยครับคอนจันปูยังไปหาปลาอยู่ครับ
หาปลาหาข้ากับข้าวอยู่ครับ
เลิกจาก ไลฟ์สดก็ไปหาปลาทันทีเลยเขาได้ตัวใหญ่ครับปลาดุกครับผม เลยก็มามืดในวันนี้ก็เวลาก็ 6:30ครับผม ก็หมู่บ้านช้างสุรินทร์ก็มืดแล้วครับตะวันตกดินแล้วครับ ตะวันตกดินแล้วเดี๋ยวก้านมะพร้าวขึ้นรอเลย
ขึ้นรอมานะอยู่แค่ดู แค่นั่น เก็บมาลูก เก็บมาเก็บมา เก็บมาลูกเก็บมา
ก็จะเอาก้านมะพร้าวไปให้โจโจ้กินตอนกลางคืนนะครับผม
กลางคืนกินหมดครับ ไม่เหลือแล้วครับกลางคืนครับ
เดี๋ยวจะเอาก้านมะพร้าวไปให้สีดอกินกลางคืนนะครับผม พอเขาตื่นมาประมาณตี 3เขาก็จะได้
จะกิน
ทานก้านมะพร้าวเลยครับผม หญ้าของคุณแม่ก็โจโจ้ก็กินอยู่ครับกินไปเรื่อยครับ นี่นะครับโจโจ้ก็ได้ก้านมะพร้าวอย่างนี้ครับ กินตอนกลางคืนครับประมาณเขาตื่นมาตี 3นะครับเขาจะตื่นขึ้นมาพอดีเขาก็จะได้กินก้านมะพร้าวเลยครับช่วง ท้องเขาว่างพอดีครับเพราะเขาจะ ทำธุระอุจจาระออกเขาก็จะ ว่างท้องว่างก็จะกินก้านมะพร้าวนะครับ นี่ก็หญ้าคุณแม่นะครับผม ก็หมดวันนี้นะครับแห้งพอดีเลยครับวันนี้หมดพอดีเลยกำลังเหลืองกำลังหอมเลยครับผม คุณแม่หญิงธนูนะครับผมคุณแม่หญิงธนูครับ หญ้าคุณแม่ให้50 มัดก็หมดวันนี้นะครับผม ขอให้คุณแม่มีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับผม ให้มีเงินพันพันล้านนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับพลานามัยแข็งแรงเหมือนช้าง สีดอโจโจ้ ก็จะได้ไปแล้วมืดแล้วครับกินหมดนี้ก็จะไป เดี๋ยวก็จะเอาไปตามตูดอีกครับจะใส่ซาเล้งไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ซาเล้ง ไปตามตูดโจโจ้ที่ต้นหลักนะครับผม
จากสำเนียงแล้วจากแต่ที่ดีสำเนียงปลมกูเกิดบ่ตู
ห่อกัวป้องสังกะสี กูเด้อ
ดูบัวดูบัว
เดี๋ยวต้องเวลาที่สับสนถึง
ดูบัวเพิ่มมาดูบัว
ครับสีดอโจโจ้กินอร่อยเลยครับผม ขอให้คุณแม่หญิงธนูมีความสุขความเจริญนะครับ ให้ร่ำให้รวยครับ ที่มาเมตตาสีดอโจโจ้นะครับ อนุเคราะห์หญ้าให้สีดอโจโจ้ได้รับประทานนะครับผม
เก็บเนาะ
ไปเดี๋ยวไปขึ้นซาเล้งต่อครับโจโจ้ก็จะได้ไปผูกแล้วมืดแล้วครับคุณแม่ตะวันก็เริ่มรับขอบฟ้าแล้วครับผมหมู่บ้านช้างสุรินทร์ครับผม รับขอบฟ้าแล้วมืดแล้ว
กินน้ำด้วยวะดู กินน้ำ
ครับโจโจ้ก็จะเดินทางต่อแล้ว ไปต้นหลักครับเดี๋ยวจะใส่ซาเล้งหญ้าใส่ซาเล้งไปตามอีกครับ ไปเลยหอบเลยลูกหอบหอบ โจโจ้หอบหมดเลย
โอ้ผักครับ
ไปแล้วโจโจ้ ก้านมะพร้าวก็จะไปกินที่ต้นหลักนะครับผมประมาณตี 4ตี 5เขาลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็จะได้ทานต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเอาหญ้าของคุณแม่ต่อนะครับใส่ซาเล้งไปตามตูดโจโจ้นะครับผม ไปแล้วโจโจ้ได้อาหารก้านมะพร้าวด้วยครับใส่หลังไป ครับใส่หลังไปเลยนู่นครับผมโอเคเนาะครับเนาะอันนี้ก็ใส่ อาหารโจโจ้ตามตูดเลยครับ หญ้าของคุณแม่นะครับผมนี่ครับผม ใส่ซาเล้งครับ ซาเล้งครับผม ครับผมซาเล้ง โอเคนะ เดี๋ยวผมเก็บใส่ซาเล้งครับ ครับผม ใส่ซาเล้งเลยครับซาเล้งไปแล้วครับ ตามตูดโจโจ้เลยครับผม มืดแล้วครับ ผมขอพ่อควรก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมพรุ่งนี้ก็ อีกสักเป็นเดี๋ยวก็จะไปถึงโจโจ้แล้วครับจะเอา อาหารโจโจ้ไปให้ครับย่าของคุณแม่นะครับไปที่ต้นหลักต่อนะครับผม ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผม